สวัสดีครับ พบกับผมเฮียซ้งอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่รายการทีเด็ดบอลเต็งสองคู่และบอลสูงต่ำอีกสองคู่ในวันนี้เฮียอยากจะขอแนะนำ Mario Soccer เว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นปลอดภัยมั่นใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากถอนทันใจขั้นต่ำเพียงหนึ่งร้อยบาท ในส่วนของโปรโมชั่นกีฬาสำหรับสมาชิกใหม่ ฝากครั้งแรกรับโบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง สามพัน บาท ส่วนลูกค้าเก่าก็มีโปรโมชั่นให้นะครับ โดยฝากครั้งแรกของวันรับโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง หนึ่งพัน บาท และคืนยอดเสียให้ทุกๆสัปดาห์เลยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างกันได้เลยนะครับ ไปกันที่คู่แรกนะครับในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรป ทีมชาติอังกฤษจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอันดอร่า คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา ห้าทุ่มของค่ำคืนนี้นะครับ ทีมชาติอังกฤษตอนนี้เป็นจ่าฝูงด้วยสถิติสวยหรูมากๆนะครับ ลงเล่น สี่ นัดชนะรวดทั้ง สี่ นัดยิงได้ถึง สิบสาม ประตู เสียไปแค่ หนึ่ง ประตูเท่านั้น ผลงานล่าสุดเนี่ยบุกไปถล่มฮังการียับเยินถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ ส่วนอันดอร่าตอนนี้รั้งอันดับ ห้า หรือว่ารองบ๊วยของกลุ่มอยู่นั่นเองลงเล่นไปทั้งหมด สี่ นัด ชนะ หนึ่ง และแพ้ไปถึง สาม ผลงานล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะซานมาริโนมา สอง ประตูต่อศูนย์ คู่นี้เจอกันล่าสุดนะครับ ต้องย้อนไปถึงปี สองพันเก้า ตอนนั้นเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเช่นกันนะครับ ในบ้านของอังกฤษเลย แล้วก็เป็นอังกฤษนะครับที่ถล่มไปได้ถึง หก ประตูต่อศูนย์ เกมนี้หลายๆคนคาดหวังนะครับว่าอังกฤษเนี่ยจะยิงได้ถล่มทลายถึง ห้าหก ลูกเหมือนสกอร์เดิมนะครับ แต่ถ้าเรามาดูในส่วนของสถิติอังกฤษนะครับ ในช่วงหลังเนี่ยอังกฤษไม่เคยยิงคู่แข่งทะลุ ห้า ลูกได้เลยนะครับ เต็มที่คือ สี่ ลูก หลายคนอาจจะติงว่าเกมนี้อังกฤษได้กลับมาเล่นในบ้าน แต่เฮียมองว่าเกมที่แล้วเนี่ยอังกฤษเนี่ยปลดล็อกได้แล้วก็ยิงกระจุยกระจายก็จริง แต่เกมนี้นะครับ อันดอร่ามาเหนียวแน่นเหมือนกัน อันดอร่าเนี่ยแพ้ ห้า ลูกล่าสุดเนี่ยต้องย้อนไปถึงปี สองพันยี่สิบ นะครับ ช่วงปลายปีเจอกับลัตเวียนะครับ เกมนั้นอันดอร่าโดนใบแดงมันทำให้ลัตเวียเนี่ยยิงสบายเท้าเลยนะครับ ห้าศูนย์ ส่วนเกมที่ยิงทะลุ ห้า ลูกก็มีที่แพ้โปรตุเกสเมื่อปี สองพันยี่สิบ เช่นกันนะครับ ในช่วงเดือนพฤศจิกา ตอนนั้นโดนโปรตุเกสถล่มไปถึง เจ็ด ประตูต่อศูนย์ เกมนี้นะครับเฮียมองว่าอันดอร่าเนี่ยมีความเหนียวแน่นมากพอสมควร ส่วนอังกฤษเนี่ยค่าเฉลี่ย สี่ นัด สิบสาม ประตูเนี่ยมันค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเกมละ สาม ลูก เฮียมองว่าอังกฤษเนี่ยจะส่งชุดสำรองนะครับ safe safe ตัวเองเอาแค่พอชนะไปได้เฉยๆ ดังนั้นนะครับเกมนี้เฮียมองว่าอังกฤษชนะแน่นอนแต่ยิงไม่ถึงมากกว่า ให้เลือกเชียร์ไปทางทีมเยือนอย่างอันดอร่านะครับ คู่ต่อมานะครับในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับทีมชาติเยอรมันจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เมเนียคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าของค่ำคืนนี้นะครับทีมชาติเยอรมันตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงอยู่นะครับลงเล่นทั้งหมดสี่นัดชนะสามและแพ้ไปหนึ่งนัดผลงานล่าสุดเนี่ยคือการบุกไปเอาชนะลิเทนสไตน์สองประตูต่อศูนย์ส่วนทีมเยือนอย่างอาร์เมเนียตอนนี้เนี่ยเป็นจ่าฝูงนะครับฟังไม่ผิดนะครับอาร์เมเนียเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนี้อยู่ด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมดสี่นัดชนะสามเสมอหนึ่งยังไม่เคยแพ้ใครผลงานล่าสุดเนี่ยคือการบุกไปเสมอกับนอร์ทมาซิโดเนียศูนย์ประตูต่อศูนย์คู่นี้เจอกันล่าสุดนะครับเมื่อปี สองพันสิบสี่ เป็นเกมกระชับมิตรเกมนั้นเนี่ยเยอรมนีถล่มไปได้ยับเยินถึงหกประตูต่อหนึ่งด้วยกันเกมนี้นะครับหลายๆคนคาดหวังว่าทีมชาติเยอรมันจะถล่มอาร์เมเนียไปได้ยับเยินเหมือนสถิติที่เคยเจอกันมาก่อนแต่เฮียมองว่าค่อนข้างจะยากนะครับเพราะว่าอาร์เมเนียเนี่ยถ้าเราไปดูใน list ของรายชื่อผู้เล่นมีผู้เล่นที่มีความโดดเด่นหลายคนเลยนะครับอย่างเช่นเฮนริกมาคิตายานนะครับตัวหลักของโรม่าในเวลานี้และมีซาจิสอาดัมยานนะครับเป็นกองหน้าของฮอฟเฟนไฮม์แต่ที่เหลือเชื่อคือมีกองหน้าที่ชื่อว่าบาเซกยานนะครับคนนี้เนี่ยเป็นดาวซันโวของทีมชาติอาร์เมเนียอยู่ในเวลานี้นะครับสำหรับรายการนี้นะตอนนี้ยิงไปสองประตูถือว่าเกมรับของอาร์เมเนียเนี่ยค่อนข้างจะเหนียวแน่นถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้นะครับจะเจอของไม่แข็งสักเท่าไหร่นะเจอทั้งลิเทนสไตน์เจอไอซ์แลนด์เจอโรมาเนียคืออาร์เมเนียนี่ตบมาเรียงตัวเลยนะครับแต่เกมนี้เนี่ยการมาเจอกับเยอรมันหลายๆคนมองว่านี่แหละของจริงนะครับและอาร์เมเนียน่าจะแพ้ซึ่งเฮียก็มองว่ายังไงก็แพ้นะครับแต่เฮียมองว่าความเหนียวแน่นของอาร์เมเนียเนี่ยไม่ธรรมดา ดีไม่ดีนะครับอาจจะยันเสมอได้ด้วยซ้ำดังนั้นนะครับคู่นี้เนี่ยเฮียมองว่าบอลรองอย่างอาร์เมเนียมีของดีพอสมควรนะครับควรเลือกเชียร์ไปทางทีมเยือนอย่างอาร์เมเนียนะครับ สูงต่ำคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปกันที่ศึกเจลีกของญี่ปุ่นซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของวิสเซลโกเบคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา สี่โมงเย็นของวันนี้นะครับซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาตอนนี้รั้งอันดับ สิบเอ็ด ของลีกอยู่ลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบหก นัดชนะ แปด เสมอ สิบเอ็ด แพ้ไป เจ็ด นัดนะครับผลงานล่าสุดคือการเปิดบ้านถล่มโออิตะทรินิตะนะครับ สี่ ประตูต่อหนึ่งส่วนวิสเซลโกเบตอนนี้รั้งอันดับ สี่ ของลีกอยู่ลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบหก นัดชนะ สิบสาม เสมอ แปด แพ้ไป ห้า ผลงานล่าสุดคือการเปิดบ้านพลาดท่าแพ้ให้กับ เอฟ ซี โตเกียวมา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ คู่นี้เจอกันล่าสุดในบ้านของวิสเซลโกเบนะครับเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภา เกมนั้นนะครับเป็นวิสเซลโกเบที่เปิดบ้านถล่มซานเฟรซเซ่ฮิโรชิมาไป สาม ประตูต่อศูนย์ เกมนี้นะครับถ้าเราดูในส่วนของสถิติการยิงประตูกันเนี่ยเวลาคู่นี้เจอกันนะครับห้าเกมหลังสุดเป็นการยิงทะลุถึงสามลูกได้ทั้งห้าเกมด้วยกันแล้วก็ใบเหลืองใบแดงนะครับก็ไม่เกิน สี่จุดห้า ใบนะครับก็คือไม่ถึงห้าใบนั่นเอง ตลอดสิบเกมที่ผ่านมาเล่นกันค่อนข้างแฟร์นะครับใบไม่เกิดเยอะแล้วก็ในส่วนของการยิงประตูเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่ในทางกลับกันนะครับ ซานเฟรซเซ่ฮิโรชิม่ามักจะเป็นฝ่ายทำประตูขึ้นนำวิสเซลโกเบได้ก่อนเสมอนะครับจากหกในแปดเกม ในส่วนของสถิติส่วนตัวซานเฟรซเซ่ฮิโรชิม่าเนี่ยเสียคลีนชีตมาหกนัดติดต่อกันแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่เสียประตูค่อนข้างจะง่าย ส่วนทางวิสเซลโกเบมักจะเป็นฝ่ายที่ได้ประตูขึ้นนำคู่แข่งก่อนเสมอนะครับก็ถือว่า มวยถูกคู่นะครับการที่จะให้สกอร์ออกมาสูงเนี่ยเฮียมองว่าดูจากสถิติประมาณนี้นะครับเฮียมองว่าน่าจะทำได้สำหรับคู่นี้ดังนั้นนะครับคู่นี้เฮียเปิดไว้ที่สูง สองจุดเจ็ดห้า เฮียมองว่าน่าจะผ่านได้นะครับ สูงต่ำคู่ที่สองในวันนี้นะครับเราไปกันที่ศึกลีกสองของฮอลแลนด์กันบ้าง เอ็ม วี วี มาทริส จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เอส ซี Telstar คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่าทุ่มครึ่งของค่ำคืนนี้นะครับ มาทริสเจ้าบ้านตอนนี้รั้งอันดับแปดของลีกอยู่ลงเล่นทั้งหมดสี่นัดชนะสองและแพ้ไปสองนัดผลงานล่าสุดเนี่ยบุกไปแพ้ให้กับโวเลนดัมถึงห้าประตูต่อศูนย์ส่วนเทลสตาร์นะครับตอนนี้จมอยู่บ๊วยของลีกอยู่ลงเล่นทั้งหมดสี่นัดยังไม่เคยชนะใครเลยนะครับเป็นการเสมอสองและแพ้ไปสองนัดผลงานล่าสุดก็โดน เอฟ ซี อูเทรดเยาวชนถล่มไปถึงสามประตูต่อศูนย์ด้วยกันคู่นี้เจอกันล่าสุดในบ้านของมาทริสเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเกมนั้นเป็นมาทริสนะครับที่เอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์ทีนี้มาดูในส่วนของสถิติในการเจอกันนะครับ มาทริสเนี่ยมักจะเป็นฝ่ายยิงประตูขึ้นนำเทลสตาร์ก่อนเสมอจากห้าในหกเกมนะครับแล้วสถิติส่วนตัวของมาทริสนั้นช่วงหลังเสียประตูให้กับคู่แข่งทุกนัดสามเกมติดแล้วนะครับแล้วจากแปดในสิบเกมทำประตูรวมกับคู่แข่งเนี่ยถึงสามลูกจากแปดในสิบเกมถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับทางฝั่งของเทลสตาร์ช่วงหลังนะครับฟอร์มย่ำแย่ห้าเกมติดแล้วที่ คว้าชัยชนะไม่ได้นะครับแล้วก็เสียคลีนชีตไปตลอดแปดเกมหลังสุดและมีการทำประตูร่วมกับคู่แข่งนะครับ หมายถึงว่าสกอร์รวมเวลาเจอกับคู่แข่งเนี่ยจาก หก ใน แปด เกม ทำประตูถึง สาม ลูกด้วยกัน ดังนั้นนะครับองค์ประกอบแบบนี้เนี่ยถือว่าเหมาะมากๆเลยนะครับที่จะเล่นด้วยสกอร์สูง ให้เลือกไปที่สกอร์สูง สองจุดเจ็ดห้า เฮียมองว่าน่าจะผ่านได้แบบนิ่มๆนะครับ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับบอลเต็งสองคู่และบอลสูงต่ำอีกสองคู่ในวันนี้ สรุปให้ฟังสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับบอลเต็งสองคู่ในวันนี้ให้เลือกไปที่อันดอร่าและก็อาร์เมเนีย ส่วนบอลสูงต่ำในวันนี้นะครับให้เลือกเชียร์ไปที่คู่ของซานเฟรซเซ่ฮิโรชิม่าด้วยสกอร์สูง สองจุดเจ็ดห้า และคู่ของมาทริสด้วยสกอร์สูง สองจุดเจ็ดห้า เช่นเดียวกันนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับหากใครชอบคลิปนี้แล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดในทุกๆวันสำหรับใครที่อยากสนับสนุนทีเด็ดแบบนี้กดที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อที่จะได้มีทีเด็ดแบบนี้ให้ฟังกันทุกวันนะครับขอบคุณครับ